สวัสดีครับนี่จะแนะนำปืนเจลบัสเตอร์นะครับมา ก็ถ้ามาเพื่อนๆเลยนะครับผมก็จะเป็นปืนเจลบัสเตอร์นะครับผมนี่น่าสนใจเป็นอะไรนะ เอ เค นะครับอ่าไม้ไม่แท้นะ <laughs> แต่ละสีไม้สวยกว่าไม้แท้เลยอันนี้คือเป็นตัวที่เรา กระบอกที่เราประกอบแล้วครับผมโอเคนะในกล่องใหม่ๆก็เป็นแบบนี้เนาะจะไม่มีโลโก้เลยนะครับบางทีท่านสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆถามมานี่ก็เป็นเนี่ยเป็นยี่ห้อเขาจะเป็นนี่เนาะ เจ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ เอ เค นี่เป็นงานของเซม่าด้วยนะฮะรู้สึกว่าจะงานดีด้วยนะครับคู่มือก็ละเอียดมากฮะโอเคนะครับในกล่องยังมีให้ครบแล้วพี่น้องมีแว่นตา มีแบตสายชาร์จนะครับนี่ต้องชาร์จก่อนเดี๋ยวเราชาร์จเรียบร้อยเขาจะทดสอบให้มีลูกเจียวให้นะฮะก็หลายพันนัดนะครับผมก็นี่ประกอบยังไม่ได้ประกอบนะใหม่ๆถ้าประกอบออกมาแบบนั้นเนาะที่ให้ดูตัวอย่างมันจะได้ไวเนาะบางทีเรามาบ้างประกอบมันก็จะช้าหน่อยนี่ก็เป็น magazine เดี๋ยวเอาตัวนี้ลอง โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้น่าสนใจรุ่นนะครับสะสมได้นะครับรุ่นนี้ก็เพื่อนๆก็หามาสะสมนะอันนี้ก็เปิดทางนี้นะครับรู้สึกว่า จะเปิดเจ๋งนะฮะใช้ได้กดมาอ่าเนี่ยใส่แบตตัวนี้เลย นะครับมันเจ๋งดิมกันนะเขาทำมาแต่ละรุ่นแล้วแบบนี่ก็ใส่เข้าไปนะฮะ จะต้องใส่ก่อนนะถ้าใส่เงี้ยมันจะเข้าไม่ได้เนาะจะงอไม่ได้ อันนี้ก็ต้องเอาเป็น เอ่อให้อยู่ข้างบนนะฮะ มันจะต้องสวมเข้าไปประมาณนี้ โอเคนะครับให้สลับขั้วไม่ได้นะครับจะช็อตนะครับ ไม่ว่าไฟฟ้าอะไรถ้าช็อตก็จะเสียเลยนะครับผมนี่ก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่ก็สวมเข้าไปตรงกลางเนาะนี่ก็ขึ้นนี่เลื่อนไปอ่าล็อกเลยโอเคนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกนะฮะลูกก็กดมาที่ นะครับผมนี่กดตรงนี้ นะครับตัวนี้ฮะกดกดตรงนี้โอเคนะครับไม่ยาก ลูกเจียวก็แช่ไว้ได้นานนะครับเนี่ยเล่นได้เป็นหลายอาทิตย์เลยฮะเนี่ยแต่อย่าให้โดนน้ำเออโดนน้ำ <laughs> อย่าให้โดนอากาศ <laughs> เดี๋ยวมันจะหดตัวไม่ใช่อะไรหดเราต้องมานั่งแช่ใหม่เนี่ยลูกเล็กๆเรามีอย่างนี้เราติดเราก็ต้องออกก่อนนะฮะ เนี่ยครับถ้าเคยทดสอบเนี่ยไหนมันออกมันติดหมดเลยฮะเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามัน มันไม่นั่นนะฮะเขาเรียกว่ามัน มันแบบมันหดตัวละเนาะมันจะติดได้เวลาเราปั่นจะไม่ขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ว่าเสียนะฮะเราก็ลองเช็คดูก่อนเนาะเราเล่นเสร็จนะฮะที่เราทิ้งไว้นานมันก็หดเราก็ เอาเอาอะไรแคะออกมาได้นะฮะประมาณนี้ฮะใส่ได้เยอะนะครับ เอ เค รุ่นนี้นะฮะ เต็มอัตราศึกเลยฮะตัวนี้โอ้โห น่าสะสมมากอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็ปิดไฟให้แน่นฮะผมแช่ไว้หลายอาทิตย์เลย <laughs> ได้ทำเนี่ยสามารถเพื่อนๆก็ก็จะ <laughs> คือหมายความว่าจะนั่นทันทีเนาะไม่ต้องมานั่งแช่ <laughs> มันต้องประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงถึงจะได้โอเคนะครับอันนี้ขั้วจะเป็นอย่างนี้ นี่มีขั้วไฟเนาะเขา เอ เค จะไปอยู่ด้านหลังถ้าเป็น เอ โฟ อยู่ด้านหน้าที่ผมผมว่านะแล้วก็เกี่ยวเหมือนกับบีบีกันเลยนะครับผมเนี่ยฮะประมาณนี้โอเคนะครับ นี่เราก็ยิงเลยทำการยิงนะฮะนี่คือล็อกได้ด้วยเหมือนเหมือนบีบีกันเลยนี่คืออันนี้แรกนี่คืองานดีมากของเซมานี่จะเป็น semi ลูกเดียวนี่เป็น auto นะลองผมยิงดูเดี๋ยววัดความแรงให้ด้วย เห็นไหม อ่ามาละโอ้โหแรงมากเห็นไหมเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อนเนาะเออก็ลืม อ่าไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ก็มันก็หนักไปหน่อยนะกัน ก็อยากให้เพื่อนดูเนาะครับสมาชิกดูก่อนสะสมว่ามันน่าสะสมไหมอ่าหนักไปหน่อยไม่ว่ากันไม่ค่อยเท่าไหร่
หนึ่งหกแปดสี่
อืมใช่ไหมคือหนักนะครับโลกว่าก็ซื้อใกล้เคียงมีกันมากนะถือว่าน่าใช้นะฮะน่าสะสมมากเพราะราคาก็ไม่แพงด้วยแล้ว option แถมหมดครบเลยนะฮะผมวัดความแรงให้เนาะอ่าเกือบดู นะครับก็ทำให้เห็นเนาะว่ารุ่นไหนน่าสะสมก็จะมาแนะนำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะพอดี ท่านใดสมาชิกใดหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องสนใจซื้อไว้ได้นะฮะเนี่ยสองสองหนึ่งนะฮะศูนย์จุดศูนย์คือมันสองเล็กกว่าถ้ารุ่นดีๆนะฮะรุ่นแบบผู้ใหญ่นะสองหนึ่งเก้าจุดสี่ สองสองหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดสี่นะฮะ นะสองหนึ่งเก้าจุดสี่เนี่ย เนี่ยสองศูนย์มันคือจะไม่ตกจากสองร้อยกว่าฮะก็ที่จริงผมว่าปืนเจลนี่ประมาณนี้ก็น่าจะเล่นดีนะฮะถ้าแต่งแรงกันไปก็ได้แต่มันบางทีเสถียรของลูกแล้วลูกมันอ่อนด้วยเนาะมันเป็นน้ำมันก็จะไม่หนีอ่ะผมจะเล็งนะยิงเป้าเลยนะครับผมเจ๋งนะเนี่ย นี่มี blowback ด้วยนะฮะมี blowback ด้วยดู blowback ด้วย เห็นไหมฮะ blowback แหมมันเจ๋งตรงนี้นะครับน่าสะสมมาก นี่ผมหาศูนย์ไม่เจอ อ่าไม่แม่น อยู่ที่ฝีมือนะเราต้องแน่โดนเห็นไหม นี่ นี่นี่ ดูโอ้โหโดนเหมือนกันนะอ่าไม่ใช่ไม่ธรรมดานะ โอเคลองปรับ auto ดูนะครับเนี่ยมันน่าสนใจนะ auto มันจะแรงนะครับ ไม่เหลือครับ เสถียรมาก auto โอ้โหน้องบอมบินแล้วครับโอ้โหมันมากโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดฮะหามาไว้เลยนะครับครอบครองนะครับ เอ เค สี่เจ็ด ไม้เทียมไม่แท้ <laughs> แต่ผมว่ามันเจ๋งอะเล่นในสนามก็ได้สะสมที่บ้านโอ้เท่นะแต่ห้ามเอาออกไปข้างนอกไม่ได้ <laughs> มันสมจริงมากโอเคนะครับสนใจเอามาไว้ในครอบครองครับปืนเจลบัตเตอร์เดี๋ยวก็แนะนำรุ่นใหม่ๆนะครับไงก็ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ